เฮ้ยแกตรงนั้นอะอยากได้ของฟรีไหมอยากได้ใช่ไหมล่ะ เอาแล้วทำยังไงล่ะ เราก็ต้องแปลงร่าง เอ๊ะไม่ใช่แหละเราก็ต้องกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Mary ก่อน กดแล้วใช่ไหม ไปดูกัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็ต้อนรับสู่ช่อง Mary World วันนี้ Mary จะมาสอนเพื่อนๆในการมารับแจ็คเก็ตสีแดงอันนี้เลยนะคะ มันค่อนข้างที่จะเท่นะ ด้านหลังน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะมีลายมุ้งมิ้งกระดิ่งแมวสติกเกอร์แบบนี้ด้านข้างก็มีเด้อ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า map ต้องเข้าคืออะไร
ไปเลย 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 ไปเลย
นี่นะคะก็จะเป็น map ที่เราต้องเข้านะ เข้าไปเลยนะคะ เป็นอันแรกเนาะ กดเข้าไปเลยเพื่อนๆวู้พอเราเข้า map มานะคะ ให้เดินตามแมรี่หรือวิ่งตามก็ได้นะ เพราะนี้เร็วมากมาเลยเจ้า แบบนี้นะคะ ทีนี้ให้เรามาตรงนี้นะคะ ที่เขาบอกให้หาเพื่อนหรือว่าเชิญเพื่อนให้เข้ามารับแจ็คเก็ตด้วยนะ กดเชิญเลย ทีนี้เราก็กดตรงนี้นะ แค่นี้เราก็จะได้แจ็คเก็ตมาแล้วนะคะ แค่กดเชิญนี่มาจริงๆนะเพื่อนๆ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่อยากได้ของฟรีเร็วๆแบบนี้อีกอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่นะไปแล้วบ๊ายบาย